ผมขี่มาทางนี้แล้วสะดุดตามากครับพี่น้อง เป็นการที่ค้าขายแบบ สุดยอดครับ เขียนป้ายใส่สังกะสี มาดูกันครับ เหล้าใหญ่ขวดละร้อย สปายขายถูกขวดละสามสิบบาท ลีโอขวดละห้าสิบ ลีโอขวดละห้าสิบสามบาท ไม่รู้ว่าเขียนคืออะไรร้านค้าหรืออะไรครับมาดูกัน มาดูกันครับแล้วขี้วัวเต็มถนนครับพี่น้อง ดูเลยครับขี้วัวเต็มถนนครับ หกสิบลีโอ น้ำโค้กขวดใหญ่ยี่สิบห้าบาท ตะปู ห้าสี่สามสอง ขายโลละสี่สิบห้าบาท ดูครับพี่น้องสุดยอดครับ คือคืออย่างนะครับว่า
ฮะ
อันที่ติดใต้นี่คืออย่างครับ
โฆษณาสินค้า
ขายอีหลีปะ
ฮะ
ขายอีหลีปะ
เขาเขาเขามาคนเอาเขาว่าคนค้า
ฮะ
เขามีคนค้าขายเบียร์ก้างคนละห้าสิบบาทนี่มีคนเดียวเดียว
อยู่ใส่ครับขายใส่เนี่ย
ฮะ
ขายที่ใด
ขายประจำมือนี่แหละ
ผู้ใดขายอ่ะ
นี่ละ
โอ้นี่เจ๊
เออ
ของแท้เจ๊น่ะ
เออ
พ่อตาไปขายอ่ะ
เออ
อยู่ใส่มา
นี่แค่ร้านค้า
เนี่ย
เออ
ใส่ผมไปซื้อนะ
ด้วยคนละเก้าบาท
ผมไปซื้อนะ
มา
ขายอีหลีตีนี่
มามามาตรงนี้ก่อน ด้วยขวดเก้าบาท บอกว่าหกห้าสิบบาท
โลละสี่สิบห้าบาท
เห็นว่าตาที่ไป เบียร์เบียร์ดีโอหาที่คนเดียวเท่านี้ที่กล้าขาย
ทางเข้าบ้านใดเนี่ยตา
อันนี้นะบ้านนาโจด
บ้านนาโจด
อืมตะกี้ตาอยู่คอนสวรรค์ เดี๋ยวนี้มาขายของอยู่นี่บอนนี้เป็นแบบมานี่กระดูกทับเส้น
อันนี้คือ อันนี้คือร้านค้าตาเตน่ะ
เออ
นี่คือตัวแท้เตเด้อ
ดูไว้
อ๋อ
เอาก็มาซื้อของกับโฆษณาขายของเรียบเบียร์เห็นบอกเวลาที่บาท
ขายอีหลีหรือจังไงเนี่ย
โอ้ย คือเบิดเราหงมูเนี่ย
อ๋อ
เราคงเราเหลืองแต่บ่ไปโฆษณาไก่บ้านน้อยเขาที่จับคอเอา
อืม
ต้องโฆษณาอยู่นี่
เบียร์ขวดละห้าสิบบาท เป็นร้านค้าติตา
น้อย นั่นก็เสียภาษีคักๆนี่ละน้อย
เอา เอาลีโอให้ผมป๋องหนึ่งครับ
บ่มีบ่เอามันว่าขายถึงแล้วหรือบ่เอาเลยของ
ฮะ แต่ มีมีแต่อหย่าง
เอาพิตะขวด
เอาลีโอขวดหนึ่งแต่เอาลีโอให้ผมขวดหนึ่ง
ขวดหนึ่งขวดหนึ่งห้าสิบสามบาทเท่านั้นเขาขายห้า
ครับ
ห้าสิบห้าถึงหกสิบก็แล้วแต่เขา
ครับเอาลีโอขวดหนึ่ง
อืม
โอ้ ทางโค้งบ้านโจด
เนี่ยกาแฟหกห่อสามสิบหกสามสามสิบบาท ไม่ขายเนี่ย กาแฟหกห่อยี่
นี่ครับ เบียร์ช้างห้าสิบ เป็นการโปรโมทที่แบบ สุดยอดครับ ร้านพ่อใหญ่สงขวัญใจวัยรุ่นและขวัญใจ ถูก อย่างนะ ทันนอนแล้วก็ ปลุก
นอนแล้วก็ปลุกได้
ได้ โอ้ เป็นการโปรโมทร้านครับ สุดยอด <laughs> สุดยอดครับตาทรง ของแท้
แล้ว
ผมผมชี้รถเลาะเหรียญมาแม่ตา
แล้วแล้วบ่ต้อง
โอ้
เว้ากับเว้ากับไอ้หลานนี่บ่ต้องบ่ต้องเว้าภาษาไทยก็ได้
นี่ครับ นี่ครับ
เอาบ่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 ต้องเว้าภาษาไทยก็ได้
สามบาท
เว้าภาษาอังกฤษก็ได้
ว้าว